จอดให้อูโน ไปเข้าห้องน้ำ แวะถ่ายรูป ยังไม่ถึงเหมืองเลย ดอกไม้ข้างทาง เป็นรอยไฟไหม้เมื่อปีกายกับปีก่อนนู้น นี่มาถึงเหมืองแล้วกำลังเตรียม ไอ้ What do you call that again?
Metal detector.
เครื่องหาหาทองเออลูกชายมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมานอนอยู่นี่พากันมาตั้งแคมป์นอน ในเหมืองรอยเขาหาตั้งแต่สมัย how how year how old this mine again?
Eighteen hundreds.
แต่ก่อนเมื่อหกเจ็ดปีที่แล้ว มาทุกซัมเมอร์ มาทีละเดือน มานอนอยู่กันนี่ ทีละเดือน มาหาทอง มี แต่เดี๋ยวนี้เขาปิดเขาไม่ให้มาหา ก็มาหาไม่ได้มาได้แต่แค่มาร่อน ใช้ใช้ร่อนมือเอา ใช้เครื่องไม่ได้